ជូនអ្នកអើយរៀមច្បងគុណខ្ញុំមករៀបតាមមកលំដោយ
สวัสดีครับ ช่วยครูคิดคิดช่วยครูช่วงภาษาน่ารู้สู่อาเซียนนะครับกับ ผมเฉลิมชัยถึงดีศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขตสามนะครับ นำเสนอ ภาษาเขมรวันละคำนะครับวันนี้นำเสนอคำว่า รถโดยสารประจำทางนะครับ ช่วงนี้ที่ช่องจอม นะครับจังหวัดสุรินทร์เราได้มีรถ โดยสารประจำทางแล้วนะครับวิ่งไปที่เสียมเรียบนะครับ วันละหกเที่ยวด้วยกันนะครับไปสามเที่ยวกลับสามเที่ยวนะครับ เริ่มเปิดเมื่อวานนี้นะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับเปิด เดินรถโดยสารประจำทางนะครับ ช่องจอมเสียมเรียบแล้วนะครับ ค่าโดยสารเที่ยวละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ซื้อตั๋วได้ที่ บ้านด่านนะครับ บ้านด่าน อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับ คำว่ารถโดยสารประจำทางนะครับ เขมรกัมพูชานะครับออกเสียงว่า รถยนต์กรอง รถยนต์กรองนะครับ รถยนต์กรองนะครับ คำว่ากรองน่าจะมาจากลูกกรง หรือกรงนะครับซึ่งตรงกับภาษาไทยนะครับเพราะอยู่ในกรงนะครับ รถยนต์กรองนะครับรถยนต์กรองคือรถโดยสารประจำทางนะครับ ออกเสียงว่ารถยนต์กรองนะครับ อีกคำหนึ่งนะครับที่ทางกัมพูชาบางจังหวัดนะครับ คำว่ารถยนต์หรือรถยนต์นะครับ เขาจะพูดว่าลานนะครับ ถ้ารถโดยสารประจำทางก็ลานกรองนะครับ บางท้องที่บางจังหวัดอาจจะพูดว่ารถยนต์กรองนะครับบางจังหวัดอาจจะพูดว่าลานกรองนะครับก็แล้วแต่ละพื้นที่นะครับ ทั้งหมด หมายถึงรถโดยสารประจำทางนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์กรองหรือลานกรองนะครับ ถ้าขับรถโดยสารประจำทางก็จะพูดว่าเบิกรถยนต์กรองหรือเบิกลานกรองนะครับ เช่น เบิกรถยนต์กรอง โตเซียมเรียบ นะครับ ขับรถยนต์ โดยสารประจำทางไปเสียมเรียบนะครับ ช่วงภาษานารู้ สู่อาเซียนกับผมเฉลิมชัยถึงดีศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสามจากลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ คราวหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
យ។